ก็ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป อยู่ทำไม เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใครเธอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Chonlatee sound นะครับ คลิปนี้มาส่งงานชุดตู้นะครับ งานชุดตู้เป็นตู้เบส 18 นิ้ว AT18 นะครับ พร้อมดอกตูมตาม ส่วนเสียงกลางจะเป็นเสียงกลาง 12 นิ้วแฝดนะครับ ใบละ 2 ดอก แล้วก็ใส่แหลมเป็นแหลมปากแตนะครับ แหลมปากแต driver นะครับ นะด้านในจะเป็นอย่างนี้นะครับ แหลมปากแต driver นะครับ6x 6นิ้วนะครับ ตัวนี้ใส่ตู้ละ 2 ดอกนะครับ แหลม 2 ดอกกลาง 2 ดอก ส่วนเบสก็ใบละ 1 ดอกนะครับตู้เบสจะเป็นไม้ 20 มิลนะครับ ไม้ 20 มิลตะแกรงปั๊มแบบนี้เลยนะครับ สวยๆนะครับ งานสวยๆแบบนี้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นมุมกันกระแทกนะครับ ถ้าเป็นลูกค้าต้องการใส่ขอบเหล็กก็ได้นะครับ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นมุมกันกระแทก แล้วก็มีหูจับเหล็กให้แบบนี้นะครับ หูจับเหล็ก งานก็จะสวยๆตามนี้เลยนะครับ ตามที่เห็นนี้เลย ลูกค้าเลือกเสียงกลางเป็นดอกคานินะครับ ดอกคานิคานิ K22 เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะ อันนี้ ต้องซูมทะลุตะแกรงไม่เห็น ส่วนที่ต่อสายด้านหลังก็เลือกเอานะครับ ชุดนี้ลูกค้าเลือกเป็นแบบกดๆทั้งหมดนะครับ เลือกเป็นแบบกดๆแยกเป็น 3 ทางนะครับ ส่วนใครต้องการเป็น Speakon ก็ใส่ให้ได้นะครับ ใครต้องการเป็น Speakon หรือว่าใครต้องการต่อรวมเป็น 2 ทางก็บอกได้หมดเลยนะครับ อันนี้ตู้เบสก็เป็นแบบกดๆเหมือนกันนะครับ แล้วแต่ชอบนะ แล้วแต่ชอบชอบแบบไหนก็สั่งกันได้นะครับ ส่วนราคาตู้เบสสเปคนี้นะครับ ถ้าเป็นตู้เปล่าใบละ 3,200 บาทนะครับ ถ้าตู้เปล่าขอบเหล็กใบละ 3,700 บาทนะครับ แล้วก็ลำโพงตูมตามที่ใส่อยู่นะครับ สเปคที่ใส่อยู่ในคลิปนี้ดอกละ 3,500 บาทนะครับ 18 นิ้วโครงหล่อไว้ 4 นิ้วนะครับ ส่วนเสียงกลางนะครับ เสียงกลางจะเป็นไม้อัดแท้ 15 มิลนะครับ ไม้อัดแท้ 15 มิลมีขอบเหล็ก มีตะแกรงปั๊มแบบนี้นะครับ สเปคนี้เลยนะครับ ใบหมายถึงใบนี้ยังไม่มีขอบเหล็ก อันนี้ใบละ 2,600 บาทนะครับ ถ้าใส่ขอบเหล็กก็ใบละ 3,000 นะครับ สเปคนี้ ไม่รวมดอกนะครับ ไม่รวมดอก ถ้ารวมดอกก็แล้วบวกกันไปตามรุ่นดอกนะครับ ส่วนอันนี้เดี๋ยวผมขึ้นราคารวมดอกให้นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคารวมดอกให้ ดอกที่ใช้ในวันนี้ก็จะเป็น ATS 510 แล้วก็เป็นเสียงกลางคาเนะ K22 นะครับ โอเค ใครสนใจแนวนี้นะครับ ก็ไปฟังเสียงเรือกันก่อน อยู่ใกล้แม่น้ำครับร้านอยู่ใกล้แม่น้ำจะมีเรือซิ่งนิดหน่อย โอเค ใครสนใจแบบงานเครื่องเสียงนะครับ ทั้ง power amp ปีคอร์สตู้ลำโพงนะครับ ทักกันมาได้เลยที่แฟนเพจ Chonlatee sound นะครับ แล้วก็ตอนนี้มาฟังเสียงกันดีกว่านะครับ
ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป อยู่ทำไม เธอเคยบอกฉันว่าเธอไม่อยากมีใคร เธอพูดว่าเป็นแบบนี้มันดีแค่ไหน ไม่ต้องแปลกใจจะเห็นเธอกับใคร เขาก็แค่เพื่อนกัน ที่พูดออกมาก็เพื่อตัวเองทั้งนั้น ก็เพิ่งเข้าใจว่าเธอ just have some fun ไม่รู้สนุกไหม ไปเล่นที่อื่นไป ไปไกลๆไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงไม่รอแล้ว ถ้าเธอไม่ใช่ ก็ไม่ต้องฝืนอีกต่อไป อยู่ทำไม ไม่ได้ก็ไม่เอาแล้ว ฉันก็คงต้องพอเสียทีถ้าจะไม่ใช่ ก็ไม่ต้องยื้อกันแบบนี้เหนื่อยเต็มที ไม่ได้ก็ไม่ เอา เวลาที่ฉันไม่ค่ากว่าเธอให้ใคร ที่ให้เธอไปก็เพราะว่าเธอสำคัญ แค่พอได้แล้ว ก็เพิ่งจะเข้าใจว่าไม่คุ้มเลย